สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะมาเจอกับครูออยนะคะ ในห้องเรียนออนไลน์ by ครูออยภัคมลนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาเฉลยนะคะ วิทยาการคำนวณของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ ในใบกิจกรรมที่ สี่จุดสาม นะคะ ซึ่งมีชื่อกิจกรรมว่ากำหนดสิทธิ์ค่ะ ซึ่งจากที่เราได้เรียนไปแล้วนะคะ ในเรื่องของการกำหนดสิทธิ์การเข้าถึงข้อมูลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการมีสิทธิ์อ่านอย่างเดียวนะคะ หรือว่ามีสิทธิ์ทั้งอ่านทั้งแก้ไขนะคะ แล้วก็ไม่มีสิทธิ์อ่านนั้นนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาสรุปกันนะคะว่านักเรียนเนี่ยสามารถแยกแยะได้หรือเปล่านะคะว่าการกำหนดสิทธิ์การเข้าถึงให้แต่ละคนนั้นต้องทำอย่างไรนะคะ และใครมีสิทธิ์เข้าถึงข้อมูลได้บ้าง เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันเลยค่ะ จากใบกิจกรรมที่ สี่จุดสาม นะคะ เรื่องของการกำหนดสิทธิ์นะคะ ซึ่งคำชี้แจงก็คือบอกว่าให้นักเรียนนะคะ พิจารณาสถานการณ์ต่อไปนี้นะคะ โดยทำเครื่องหมายถูกนะคะ เพื่อกำหนดสิทธิ์นะคะ ในการเข้าถึงให้เหมาะสมของแต่ละคนค่ะ สถานการณ์นะคะ ก็คือว่าคุณครูเนี่ยค่ะ มอบหมายให้กับนักเรียนนะคะจำนวน สาม คนค่ะ ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบในการตรวจความเรียบร้อยของห้องต่างๆนะคะ และที่สำคัญนะคะ คือจะต้องถ่ายภาพห้องที่ตรวจนะคะ ประกอบลงไปในไฟล์รายงานของแต่ละห้องดังนี้ค่ะ เด็กชายสมชายค่ะ มีหน้าที่ในการตรวจห้องน้ำชาย เด็กหญิงสมหญิง มีหน้าที่ในการตรวจห้องน้ำหญิง เด็กหญิงสมศรี มีหน้าที่ในการตรวจห้องเรียนค่ะ โดยนะคะคุณครูเนี่ยไม่ต้องการให้นักเรียนชายนะคะ เห็นภาพของห้องน้ำหญิง และไม่ต้องการให้นักเรียนหญิงเห็นภาพของห้องน้ำชายนะคะ ซึ่งใน Drive นะคะนั้นก็คุณครูเนี่ยจะมีไฟล์นะคะ นั่นก็คือไฟล์ตารางทำงานนะคะ สรุปสถานะการตรวจงานออนไลน์สำหรับให้นักเรียนนะคะ เข้ามารายงานสถานะการตรวจความเรียบร้อยของแต่ละห้อง นอกจากนี้นะคะใน Drive นะคะก็ยังมีไฟล์นะคะสไลด์รายงาน การตรวจความเรียบร้อยของทุกห้องด้วยนะคะ ซึ่งคุณครูและนักเรียนนะคะ ช่วยกันแก้ไข และให้บุคคลทั่วไปสามารถเข้ามาอ่านได้ค่ะ
เรามาดูข้อแรกกันเลยค่ะนักเรียนนั่นก็คือห้องน้ำชายนะคะ ซึ่งห้องน้ำชายเนี่ยคุณครูได้กำหนดเอาไว้ว่าไม่อยากให้นักเรียนหญิงเห็นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูสิคะว่าเราสามารถมีการกำหนดสิทธิ์การเข้าถึงให้ทุกคนได้อย่างไรค่ะ ซึ่งซึ่งสิทธิ์ในการเข้าถึงนะคะที่มีการกำหนดก็คืออ่านและแก้ไขได้นะคะ ต่อไปอย่างที่สองก็คืออ่านได้อย่างเดียว และอย่างที่สามก็คือไม่มีสิทธิ์อ่านและไม่มีสิทธิ์แก้ไขอะไรเลยค่ะเรามาดูวันแรกกันเลยนะคะนั่นก็คือรายงานของห้องน้ำชายใช่ไหมคะ ห้องน้ำชายเรามาดูคนแรกกันก่อนนะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นชื่อคนนะคะ ก็จะมีคุณครู เด็กชายสมชาย เด็กหญิงสมหญิง เด็กหญิงสมศรี และบุคคลทั่วไปนะคะ เรามาดูคุณครูกันก่อนค่ะ สิทธิ์ในการเข้าถึงของคุณครูนะคะ ในข้อนี้นะคะ ในส่วนของห้องน้ำชายเนี่ย สิทธิ์ในการเข้าถึงของคุณครูเนี่ย คุณครูสามารถอ่านและแก้ไขได้นะคะ ส่วนเด็กชายสมชาย อ่า เด็กชายสมชายเมื่อกี้เป็นหน้าที่ของเขานะคะ เขาคือเขาจะต้องตรวจห้องน้ำใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ หน้าที่ของเด็กชายสมชายก็คือ เขาก็ตรวจห้องน้ำเสร็จเขาสามารถอ่านนะคะ และสามารถแก้ไขได้นะคะ สิทธิ์ในการเข้าถึงของเด็กชายสมชาย ต่อไปไปดูเด็กหญิงสมหญิงค่ะ เด็กหญิงสมหญิงนะคะ สิทธิ์ในการเข้าถึงเป็นอย่างไรคะ ไม่มีสิทธิ์เลยค่ะ เพราะว่าเด็กหญิงสมหญิงเนี่ยเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ แล้วคือเขาก็ไม่สามารถที่จะมองเห็นหรือว่าไฟล์อะไรข้อมูลของผู้ชายได้ เพราะฉะนั้นเด็กหญิงสมหญิงก็เลยไม่มีสิทธิ์ค่ะ ต่อไปเด็กหญิงสมศรีบ้างค่ะ เด็กหญิงสมศรีก็เช่นเดียวกันค่ะ ข้อนี้นะคะก็คือสิทธิ์การเข้าถึงของเด็กหญิงสมศรีก็คือไม่มีสิทธิ์ในการเข้าถึงข้อมูลด้วยนะคะ ต่อไปบุคคลทั่วไปล่ะคะ บุคคลทั่วไปก็คือไม่มีสิทธิ์เช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าอันนี้เป็นส่วนของห้องน้ำชาย คนที่มีสิทธิ์ในการเข้าถึงข้อมูลนี้ได้ก็คือคุณครูแล้วก็ เด็กชายสมชายนะคะ สามารถอ่านได้และแก้ไขได้ค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาดูห้องน้ำหญิงกันบ้าง ในส่วนรายงานของห้องน้ำหญิงนะคะ เมื่อกี้คนที่รับผิดชอบก็คือสมหญิงใช่ไหมคะอ่าทีนี้คุณครูได้กำหนดไว้อีกว่า ในส่วนของห้องน้ำหญิงเนี่ยเราก็ไม่อยากให้ผู้ชายเห็นใช่ไหมคะ คนแรกนะคะ นั่นก็คือคุณครูใช่ไหมคะ คุณครูนะคะ มีสิทธิ์ในการเข้าถึงได้แค่ไหนนะคะ คุณครูเนี่ยสามารถอ่านและแก้ไขข้อมูลของนักเรียนได้นะคะ ต่อไปคนที่สองสมชายค่ะ สมชายเนี่ยเป็นผู้ชาย เพราะฉะนั้นในส่วนของห้องน้ำหญิงเนี่ย สมชายไม่มีสิทธิ์ในการเข้าถึงได้เลยค่ะ ต่อไปสมหญิงค่ะ สมหญิงได้รับหน้าที่ในการตรวจห้องน้ำหญิงค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ สมหญิงก็คือสามารถอ่านและแก้ไขได้นะคะ ในสิทธิ์ในการเข้าถึงของเขา คนต่อไปค่ะ เด็กหญิงสมศรีนะคะ สมศรีเนี่ยนะคะ จะมีสิทธิ์อ่านได้อย่างเดียวค่ะ แม้ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงนะคะ แต่ว่าเขาก็ไม่สามารถไปแก้ไขได้นะคะ เพราะว่าสมหญิงเนี่ยไม่ได้มีหน้าที่ตรงนี้นะคะ เขาไม่ได้รับผิดชอบเรื่องนี้ ส่วนคนที่รับผิดชอบก็คือสมหญิงนะคะ สมหญิงก็เลยอ่านและแก้ไขได้ แต่สมศรีเนี่ยอ่านได้อย่างเดียวนะคะ ต่อไปบุคคลทั่วไปล่ะคะนักเรียน บุคคลทั่วไปนะคะ ในในส่วนของรายงานห้องน้ำหญิงเนี่ยไม่มีสิทธิ์อ่านแล้วก็ไม่มีสิทธิ์แก้ไขค่ะ ต่อไปค่ะมาส่วนของห้องเรียนนะคะ ส่วนของห้องเรียนเนี่ยเมื่อกี้คนที่รับผิดชอบคือใครคะนักเรียนจำได้ไหม ใช่ค่ะ คนที่รับผิดชอบในส่วนของห้องเรียนนั่นก็คือสมศรีใช่ไหมคะอ้าวทีนี้มาดูในส่วนของบุคคลนะคะคงก็จะมีคุณครูสมชายสมหญิงสมศรีและบุคคลทั่วไปเหมือนเดิมนะคะ มาดูคุณครูก่อนค่ะ คุณครูเนี่ยมีสิทธิ์อ่านและแก้ไข ได้นะคะ เด็กชายสมชายนะคะ อ่านได้อย่างเดียวค่ะ สมชายอ่านได้อย่างเดียวนะคะ เด็กหญิงสมหญิงก็อ่านได้อย่างเดียวเหมือนกัน เพราะอะไรคะ เพราะว่าเด็กชายสมชายเนี่ยมีหน้าที่ในการรับผิดชอบห้องน้ำชายนะคะเขาเลยอ่านได้อย่างเดียว เด็กหญิงสมหญิงเนี่ยมีหน้าที่ในการรับผิดชอบห้องน้ำหญิง เพราะฉะนั้นเขาก็มีสิทธิ์อ่านได้อย่างเดียวเหมือนกันนะคะ และเด็กหญิงสมศรีนะคะ นักเรียนคิดว่า มีสิทธิ์ในการเข้าถึงอะไรคะ ใช่ค่ะ เด็กหญิงสมศรีนะคะก็จะมีสิทธิ์ในการเข้าถึงก็คือเขาสามารถอ่านและแก้ไขในส่วนของรายงานห้องเรียนได้ เพราะว่าเขาเป็นคนที่รับผิดชอบในเรื่องนี้อยู่แล้วนะคะ ต่อไปบุคคลทั่วไปล่ะคะนักเรียน บุคคลทั่วไปคือไม่มีสิทธิ์อ่านและไม่มีสิทธิ์แก้ไขเลยค่ะ ไปข้อต่อไปค่ะ ในส่วนของตารางสรุปสถานะการตรวจงาน ตารางสรุปสถานะการตรวจงานนะคะ มีสิทธิ์ในการเข้าถึงใครได้บ้างนะคะ คุณครูนะคะอ่ะคุณครูก่อนเลยนะคะ คุณครูนะคะสามารถอ่านนะคะ แล้วก็แก้ไข ตาราง ทำงานสรุปการทำงานได้นะคะ จากการตรวจงานของนักเรียนเนี่ยนักเรียน คุณครูนะคะสามารถอ่านและแก้ไขได้ ต่อไปเด็กชายสมชายบ้าง เด็กชายสมชายนะคะ สามารถอ่านและแก้ไขได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ไปตรวจมา เพราะฉะนั้นในส่วนของตารางสรุปเนี่ยเขาสามารถอ่านและแก้ไขได้นะคะ เด็กหญิงสมหญิงนะคะนักเรียน เด็กหญิงสมหญิงก็เช่นเดียวกันค่ะ เขาสามารถอ่านและแก้ไขนะคะ ในส่วนของตารางสรุปการตรวจงานได้ เด็กหญิงสมศรีก็เช่นเดียวกันค่ะ ก็สามารถอ่านและแก้ไขได้ในส่วนของไฟล์ตารางการทำงานสรุปสถานะการตรวจงานค่ะ และบุคคลทั่วไปล่ะคะ นักเรียนคิดว่าเขาจะมีสิทธิ์ในการเข้าถึงข้อมูลของเราได้อย่างไร อ่ะคนทั่วไปนะคะ ไม่มีสิทธิ์เลยค่ะ ไม่มีสิทธิ์ดู ไม่มีสิทธิ์แก้ไข ไม่มีสิทธิ์อ่านนะคะ นี่คือในส่วนของตารางทำงานสรุปสถานะการตรวจงานค่ะ ข้อต่อไปค่ะนักเรียนก็จะเป็นในส่วนของสไลด์นะคะ สไลด์สรุปการตรวจความเรียบร้อยนะคะ สิทธิ์ในการเข้าถึงคุณครูสามารถเข้าถึงได้อย่างไรนะคะ คุณครูสามารถอ่านและแก้ไขได้ค่ะ เด็กชายสมชายสามารถอ่านและแก้ไขได้ค่ะ เด็กหญิงสมหญิงสามารถอ่านและแก้ไขได้ค่ะ เด็กหญิงสมศรี สามารถอ่านและแก้ไขได้ค่ะ ส่วนบุคคลทั่วไปค่ะ สามารถอ่านได้อย่างเดียวนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เรากำหนดสิทธิ์ในการเข้าถึงว่าให้สามารถบุคคลทั่วไปนะคะ สามารถอ่านได้ในส่วนของสไลด์สรุปการตรวจความเรียบร้อยค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ นักเรียนสำหรับคลิปนี้นะคะ ในเรื่องของการเฉลยใบกิจกรรมที่ สี่จุดสาม นะคะ เรื่องของการกำหนดสิทธิ์การเข้าถึงให้แต่ละคนนะคะ เวลาที่นักเรียนจะแชร์ข้อมูลนะคะ เราก็ควรที่จะกำหนดสิทธิ์การเข้าถึงนะคะ ให้แก่บุคคลที่เราต้องการจะแชร์ข้อมูลกับเขาด้วยนะคะ ว่าให้เขาสามารถอ่านได้อย่างเดียว หรือว่าให้เขาสามารถอ่านและแก้ไขได้นะคะ หรือว่าไม่มีสิทธิ์ในการเข้าถึงข้อมูลของเรานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เรื่องนี้คุณครูก็ฝากนะคะ ในเรื่องของการแชร์ข้อมูลนะคะ เราก็มีต้องมีการกำหนดสิทธิ์การเข้าถึงให้กับบุคคลต่างๆด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณนะคะ สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ที่ได้ให้ข้อมูลนะคะ ในการจัดการเรียนการสอนของคุณครูและนักเรียนในวันนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ นักเรียนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ